สวัสดีครับผมกลับมาพอกับผมอีกแล้วครับก็บาวเป้วิถีอีสาน เมื่อนี้ผมจะพา มาเห็ดเหยื่อไปไปดักปลาไหลกันนะครับเหยื่อดักบังลั่นปลาไหลอะ เหยื่อดักบังลั่นปลาไหลหลังจากที่รอบที่แล้วผมพาไปดักปลาไหลมาผมเอาเหยื่อที่เป็นปูสดใส่แล้วมันบ่เข้านะครับ <laughs> มันบ่เข้าผมก็เลย ผมก็เลยอ่า มี อ่าหน้าท่านหนึ่งเพิ่นบอกมานะครับว่า เอาสูตรนี้ไปลองเบิ่งนะผมก็เลยมาลองเฮ็ดสูตรที่เพิ่นแนะนำมานะครับเอาสิง่ายๆเลยเนาะ เพิ่นแนะนำมาก็จะมี เหยื่อก็จะมีปลานะครับปลา ปลานี่ผมบดผมสับหน้านะใครมีปลาซิวก็เอาปลาซิวได้นะครับอันนี้ผมบ่มีปลาซิวผมเอาปลาคอ <laughs> ปลาคอสับมาเลยนะครับแล้วก็มีไส้เดือนนะฮะ ไส้เดือนสับมาพร้อม แล้วก็จะมีไข่เป็ด นะไข่เป็ดหนึ่ง หนึ่งใบนะครับแล้วก็จะมีดิน ดิน อ่าเขาเรียกเนี่ยดินโพ่นดินจอมปลวกอ่านี่แหละบดบดบดให้มันละเอียดนะฮะ ส่วนผสมมีอยู่นี่ฮะสี่อย่าง ก็อาจจะมาเริ่มมาเลยนะครับนะมามาดูกัน เดี๋ยวผม ขอหันกล่องให้เบิ่งจักหน้อยนะฮะ วิธีการขยำกับวิธีการผสมมันจะเป็นจังได โอเคครับมา ตอนนี้เป็นปลานะครับปลาซับเนาะ ใส่เดือนใส่ลงไปเลยครับ รวมกันลงไปโหลด ต่อไปก็เป็นไข่เป็ดครับ เคาะลงไป นี่ บ่เอาเปลือกเนาะใส่มันตั้งแต่ เนื้อไข่เป็ดนี่แหละ จากนั้น ทำการคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวผมขอ ห่อถุงมือจักหน่อยนะ มันข้าวเลยครับตัวนี้บ่เป็นเหยื่อเหม็นเลยจะเป็นเหยื่อข้าวนะ จะมีความข้าว เพราะว่ามันมีปลามีไส้เดือนแล้วก็มี ไข่นะครับมันจะข้าว เหยื่อจะบ่เป็นเหยื่อเหม็นนะ ลองสูตรเหยื่อข้าวเบิ่งโอ้ยถุงก็ขาด ซ้ำบ่ใส่แล้วนะ เนี่ยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เห็นนะฮะเมื่อ ส่วนผสมสามอย่างนี้เข้ากันแล้วนะครับจากนั้นนะ ใส่ดินครับ ใส่ดินเข้าไป บ่มีแนวตักนะดินก็ได้ มืดแล้วกำโลดเนาะ ใส่ไปโลดนะครับ ดินจอมปลวกเข้าเนี่ยนะครับดินโพนเนี่ยใส่ กะว่าใส่มันพอปั่นได้นะครับ คลุกเข้าเข้าไป เนี่ยเวลาใส่เข้าไปแล้วจะเป็นจังซี่นะ อีกสักหน่อยเนาะ ใส่อีกก่อนมันหน่อยโพดครับ ผิดพลาดประการใดอย่าว่ากันเลยครับอันนี้เพิ่นบอกมาเด้ เฮียสูตรที่เพิ่นก็บอกมาผมก็จะเอามาเฮ็ดตามมึงนะ ว่ามันจะเข้าบ่ เพราะว่าเนื่องจากคลิปที่แล้วนี่ผมไปปากแล้วมันบ่เข้านะ ก็เลยต้องได้มาหาสูตรใหม่เนี่ย นี่นะครับใส่ประมาณนี้แหละแต่มันแห้งหลายก็ เพิ่มน้ำนิดจักหน่อยเนาะ น้ำเปล่าเฮานี่แหละใส่เข้าไปนิดจักหน่อยบ่ให้มันแห้งแห้งโพดนะครับมันจะปั่นบ่ติดเด้ เพิ่นว่าเฮ็ดให้มันพอปั่นติดนะครับ เอาให้พอปั่นติดกันเป็นก้อนได้พอได้ใส่เข้าไปในกระบอกบังลั่นเฮาได้นะ โอ้ข้าวคักนะ นี่ครับได้แล้ว มันสิออกมาประมาณจังซี่ครับเนี่ย ก็จะมีกลิ่นคาวเด้ เวลาเราไปใส่นะครับเราก็ปั่นเลยนะฮะ ปั่นจังซี่นะแล้วก็ใส่เข้าไปในกระบอกบั่งรันเขาเลยหรือว่าไผใส่เป็นตุ่มเป็นหยังก็ใส่เข้าไปโหลดนะครับนี่แหละ ลองเบิ่ง นะครับ เหยื่อสูตรคาวนะครับบ่แม่นสูตรเหม็นนะตัวนี้บ่ได้เน่าบ่ได้เหม็นนะครับ แต่ว่าจะออกกลิ่นคาวๆนิดจักหน่อยแค่นั้นเอง นี่ อ่ะโอเคครับผมเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะฮะ ลองเฮ็ดเบิ่งใครมีสูตรเด็ดๆสูตรดีๆก็ คอมเมนต์มาบอกกันนำนะครับแชร์แบ่งปันกันไปเรื่อยนะครับสูตรเหยื่อบั่งรันดักปลาไหล อันนี้ผมจะเอาสูตรนี้แหละไปใส่มื้อแลง เด็ดๆเลยละอ่ะลองเบิ่งครับ ไปลองเฮ็ดนำมึงนะครับเด้ออันนี้ผมก็ได้สูตรจากเพิ่นบอกมาคือกันเลย แต่ว่าเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ่ยากเนาะวัตถุดิบมันก็มีประมาณ สามสี่ อย่างแค่นั้นเอง เพิ่นว่าเข้าดีคักเลยครับสูตรนี้ ลองเบิ่งครับโอเคครับ